ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสาน บ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ มื้อนี้มาเฮ็ดอาหารบ้านๆกันค่ะพี่น้อง โอ้อยู่ออสเตรเลีย อยากหลายพี่น้องเอ้ย แกงผักขี้เหล็กใส่หนังนี่ก็ได้ เอามื้อนี้ยายจิ๋มพามาเฮ็ด แกงผักขี้เหล็กใส่หนังค่ะยายจิ๋ม ต้มให้มันจืดก่อนเด้อค่ะพี่น้องต้มจักสองสามน้ำก่อนค่ะ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันค่ะ ยายจิ๋มลูดออก จากก้านมันก่อนค่ะพี่น้องลูดใบมันออกจากก้านค่ะเพราะว่ายายจิ๋มซื้อมามันสิเป็น ก้านมันค่ะพี่น้องคะเป็นเป็นยอดมันเพิ่นต้มซะแล้วเพิ่นลวกบ่แม่นต้มดอกเพิ่นลวกเอาค่ะ ยายจิ๋มก็เลยมาลูดๆออกก่อนค่ะพี่น้องแล้วก็สิไปต้มอีกทีหนึ่งค่ะ น้ำสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องคะ เนี่ยน้ำสุดท้ายแล้วมาเตรียมยานางบัดนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้คือยานางค่ะ อ้าวเดี๋ยวจิ๋มสิปั่นเอาค่ะพี่น้องคะ ผักที่สิใส่ค่ะพี่น้อง มีผักชีลาว มีต้นหอม มีผักอีตู่ค่ะ นี่ค่ะ ตำบักพริกหัวจิงไคใส่หม้อแล้วเรียบร้อย เอาหนังลงไปค่ะพี่น้อง แล้วเราก็สิมาปรุงกันค่ะ หม้อก็เริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ยายจิ๋มซิมเบิ่งแล้วแซ่บแซ่บพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราก็สิมาใส่ผักชีต้นหอม ผักอีตู่กันค่ะบัดนี้ บัดสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ปะไปแซ่บๆสดร้อนๆนำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังค่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง หายหวนหวน มาเด้อมากินนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาเด้อพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนหลาย มากินข้าวสวยนำยายจิ๋มค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มแกงผักขี้เหล็กค่ะ แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง แซ่บแซ่บพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว มื้อนี้ข้าวเหนียวใส่จานนะโลดค่ะ <laughs> มาพี่น้องมา เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเด้อค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ ใครอยากเฮ็ดกับข้าวเป็นไงใครอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งก็เข้าไปเบิ่งค่ะ หอมผักชีลาว นัวน้ำปลาแดกพี่น้อง แซ่บคัก นะ ผักอีตูต้นหอมพี่น้องครบสูตรผักชีลาว ขึ้นฮอด <coughs> ซุ่มอยู่ออสเตรเลียพี่น้อง ขึ้นฮอดลูกอยู่ออสเตรเลีย หากินยากยากแกงผักขี้เหล็ก มันบ่ค่อยมีต้นมัน ได้กินมากเมืองไทยได้กินกันเลย จัดเลยค่ะ นั่นน่ะ ใส่หนังพร้อม แซ่บคักพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ